สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องพัดนะครับพ้อกันอีกเนาะมื้อนี้ นะครับ ธุรกิจ ไม้ล้อมนะครับ นี่คือ ไม้ล้อมนะครับสวยงามที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นไม้ที่ มีหลายชนิดนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป พิกัดอยู่ ถนน ศรีสะเกษขุขันธ์นะครับอยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ ชัยภูมิไม้งามนะครับเพิ่นรับจัดสวนจำหน่ายไม้ล้อมทุกชนิดนะครับสามารถ สอบถามได้เนาะนี่ก็เบอร์โทรเพิ่นเด้อ นะพี่น้อง เป็นอย่างผมจังอยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ นะครับเดี๋ยวสิเข้าไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นนะครับเพราะว่า ไม้ล้อมซุมื้อนี่นะครับ เป็นไม้ที่เขาเอ่นว่า หลายๆคนนะครับเพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่เนาะ เฮ็ดบ้านใหม่แล้วเพิ่นต้องการ เขาเอ่นว่าเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยนะครับมันเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับ ก็คือว่าขันมีต้นไม้มา ประดับ เพื่อนประดับซ่านเสริมบุญบารมีนะครับซึ่งไม้แต่ละต้นนะครับก็เป็นไม้ที่มีมงคลนะครับมีที่มาอย่างซุมือนี่ ไม้บกเพิ่นก็เอิ้นว่าไม้พูนทรัพย์นะครับชื่อเพิ่นนี่ ปลูกข้างบ้านข้างเฮือนโดยเฉพาะเป็นลมโพใบใหญ่เป็นลม ใบหนาสร้างความชุ่มชื่นให้กับระบบนิเวศยังบ่พอชื่อก็เป็นมงคลนะครับคือว่าเพิ่มพูนทรัพย์เพิ่นว่าได้ครับเนาะ แล้วก็ไม่ ไม่ไม่ไม่กวักทั้งสี่นะครับ เออ ไม้กวักต้นสีดำๆนี่ก็บ่แม่นธรรมดานะครับเป็นไม้เขาเอิ้นว่าไม้กวักกวักเงินกวักทองเขาเฮือนเขาซ่าน ไม้ทุกชนิดนะครับ แม้แต่ไม้สะเดาซึ่งเป็นไม้โบราณนะครับพี่น้องนะ ต้น หลายๆชนิดนะครับเดี๋ยวผมจะได้พ้อกับเจ้าของเพิ่นเนาะผู้ใดสนใจต้องการ ไม้ ไปประดับตามเฮือนตามซ่านนะครับอย่างที่ป้ายผม บอกก็คือว่าเพิ่น รับ อ่าก็คือว่าล้อมไม้นี่เอาไปปลูกนะครับจัดสวนในน้ำเนาะ ธุรกิจจัดสวนนะครับ ท่านผู้ใดต้องการ สอบถามนะ อ่าหรือว่าต้องการเว้าคุยนะครับต้องการไม้ล้อม ไปประดับอยู่เฮือนอยู่บ้านนะหรือว่าต้องให้เพิ่นออกแบบพื้นที่ให้ว่าการจัดสวนจัดจังใดโดยเฉพาะ ผู้ที่เพิ่นได้ ผัวฝรั่งเนาะผู้เพิ่นมีเงิน <laughs> ตอนนี้ฮิตนะครับเออสร้างบ้านใหม่ๆเพิ่นก็สิมีต้นไม้ที่บอกว่าปลูกมือเดียวเนาะ ใหญ่เลยแล้วก็เป็นไม้มงคลนำอ่ะสิได้พ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ สวัสดีครับแนะนำแนะนำเจ้าของนะครับ
ร้านชัยภูมิไม้งามครับบ้านหัวเสือ
เออ
เอ่อขุขันธ์อีกเขตขุขันธ์ครับ
ครับ
ติดถนนสี่เลนเปิดไหม
ครับ
แวะมาเยี่ยมมาชมได้ครับปรึกษาได้
เออ แล้วก็
ซื้อทั้งขาย
มีไม้ล้อมหลายชนิดแห้งเนาะ
ครับ
แล้วก็รับปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องจัดสวน
ครับแมนครับ
เออก็สามารถไปเบิ่งพื้นที่จริงแล้วก็สามารถแนะนำได้เนาะเออเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายสามารถอ่าคำนวณให้เพิ่นได้เนาะแนะนำก็คือจะว่าเฮ็ดให้มันถูกตาม เขาเอิ้นว่าโง่เฮงหรือว่าข่วงจุ้ยเนาะเออเฮ็ดตามแบบฉบับอ่าคนรุ่นใหม่เนาะ อ่าไม้หลักๆก็สิมีไม้มงคลชื่อเป็นมงคลเนาะ
มั่งมี
เออมั่งมีนี่คือ
นางกวัก
เออนางกวัก
เพิ่มพูนทรัพย์
เพิ่มพูนทรัพย์ ไม่บก
จิกเงินจิกทองมีหลายอย่าง
โอ้จิกเงินจิกทองพี่น้องเนาะแล้วก็ไม่เอียงก็พอกไม่หยัง
พ่อคุณ
เออพอกพูนเนาะ แล้วก็มีเอียงไม่ไม่แสงไม่เอียงเพิ่นเอิ้น
แสง
เออ
มังกรแดง
เออมั่งก่อน
มีหลายอย่างครับมีหลาย
มีหลายอย่างเนาะ ผู้ใด มีความสนใจนะครับต้องการเยี่ยมชมนะครับกับมาจังหวัดศรีสะเกษกับถนน ศรีสะเกษขุขันธ์นะตรงบ้าน หัวเสือเนาะเออพิกัดนะครับจากศรีสะเกษมากกับประมาณสามสิบแปดโลเนาะ เออประมาณนี้นะครับจากอำเภอขุขันธ์มากกับประมาณสิบ สิบสองโลนะครับนะครับอยู่ข้างทางนะครับเออเดี๋ยวผมสิเอ่อ ลงพิกัดไว้ให้นะเออพิกัดให้พี่น้องได้มาสะดวกนะครับหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมกับมีเบอร์โทร
ครับเบอร์โทรกับน้ำร้านนี่ครับ
โอ้เบอร์โทรที่ผมให้ไว้อยู่ในร้านนะครับสามารถที่มีมี เฟซบุ๊ก มีเมลมี
อ่า
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กมันมันนี่ไปขึ้นอีกอันนึงเอาพอดีนี่ว่าได้ตั้ง
โอ้เพิ่นเพิ่นมีเครือข่ายสาขาเพราะว่า มันมันเป็นการเชื่อมโยงนะครับก็คือว่า ถ้าเฮาเว้าคุยกันแล้วก็ถามเบิ่งเบิ่งแล้วก็ไม้ล้อมชนิดไหนที่ถ้าเฮาต้องการก็สามารถขายล่วงหน้าได้นะครับเนาะ ก็คือว่าเพิ่นล้อมมาแล้วก็เพิ่นดูแลจนว่ามันพร้อมที่จะเอาไปลงดินเนาะ แล้วก็ในการเอ่อ คือว่า service บริการหลังการขายก็คือว่ารับประกัน
ดูแล รับประกันให้ดูแล
รับ รับประกันให้ประมาณเป็น
เอาจนติดพูดแหละครับ
โอ้เอาจนติดนะครับกาว่าให้รอดนะพี่น้องเพิ่นว่ารับประกันคุณภาพบ่ต้องห่วงเนาะเออเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นอย่างเดียวนะครับเพิ่นเฮ็ดไปตลอดเนาะเป็นธุรกิจ ครอบครัวเพิ่นนะครับเนาะสามารถที่ ไม้นี่ก็มีประโยชน์นะครับแทนที่จะเฮาสิ เอ่อขายแล้วก็เอาไป ตัดเพื่อเฮ็ดเป็นไม้ฟืนเนาะ ตาเฮากรีดมองนะครับหรือว่าตาเฮาเป็นการซอยชีวิตเอ่อสร้าง อากาศให้กับโลกได้พี่น้องให้เพิ่นล้อมเนาะแล้วก็แค่แต่ไม่ง่ายมองตาเฮาก็มีรายได้ได้เนาะครับเนาะตาเฮาบ่ต้องไปตัดเฮ็ดเป็นไม้ฟืนโดยเฉพาะไม้ไม้บกที่เพิ่นเอิ้นไม้หยังก็พูนทรัพย์ นี่ล่ะครับไม้บกนี่ทานกระสอบละ สองสามร้อย นะครับต้นหนึ่งก็ได้บ่จักกระสอบแต่ว่าตาเฮาล้อมนี่อาจสิได้เงินเป็นพันเป็นหมื่นแล้วแต่วาดแต่ส่งในพี่น้องผู้ใด ต้องการมาขายไม้ไม้ป่าที่มีอยู่ในในหน้าในสวนเนาะก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าเอ่อแอด เป็นหมู่ทั้งนั้นไลน์เฟซบุ๊กแล้วก็ให้เพิ่นเบิ่งเบื้องต้นได้เนาะเออก็สามารถตกลงราคาล้อมได้พี่น้องเนาะ มื้อนี้เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องคัดฝากไว้เด้อไม้ล้อมตัวนี้ธุรกิจกำลังมาแรงนะครับสำหรับพวกนักอนุรักษ์หรือว่าต้องการไม้ไปประดับในบ้านไม้มงคลนะครับหรือว่าไม้สวยงามต่างๆทั้งชนิดที่ให้ผลได้เนาะให้ดอกทั้งชนิดที่โดยเฉพาะเพิ่นล้อมไม้ที่ บ่บ่บ่มีใบหลวงแบบว่าเบื้องต้นเนาะเออเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ ไม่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 ใช่พืชพืชอ่าภูเขานะครับเนาะเออเป็นใบคือว่ามีใบให้ความสวยงามตลอดทั้งปีนะครับเป็นหลักเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องพัดก็ขอขอบคุณร้านชัยภูมิไม้งามนะครับที่ ให้ข้อมูลเบื้องต้นเนาะสำหรับธุรกิจไม้ล้อม อาจสิว่าไว้เนี่ยนะพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ผู้ใดสนใจไม้ล้อมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอยากสิก็ไม้สะเดานะครับก็ติดต่อสอบถามเกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องพัดไว้นำนะครับส่วนเรื่องราคาก็สอบถามกันเองนะครับเพราะว่าตัวนี้แล้วแต่ การตกลงซื้อขายความพึงพอใจเนาะพี่น้องเพิ่นล้อมอย่างสวยงามนะครับฝากไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องพัด นะครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะอาจจะมีเรื่องราวข่าวสารเรื่องใหม่ๆนะโดยเฉพาะเรื่องคาร์บอนเครดิตเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ต่างๆสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ